สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับโฟนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา reaction หนุ่มๆ ATLAS เองนะครับผมกับซิงเกิลใหม่ของหนุ่มๆนั่นเองนะครับผมชื่อเพลงว่ามังคุดนะครับผมเราจะไปดูพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ทางหนุ่มๆเนี่ยแล้วทางค่ายเนี่ย เขาได้ปล่อย เอ็ม วี Official ออกมาเมื่อตอนหนึ่งทุ่มนั่นเองนะฮะเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะตื่นเต้นมากหลังจากที่หนุ่มๆเนี่ย สามเดือนนะปล่อยซิงเกิลเขามาก่อนล่าสุดเนาะแล้วก็ห่างหายไปนานเลยระยะเวลาสามเดือนแล้วก็เนี่ยซิงเกิลล่าสุดก็มาแล้วปะทุกคนไปดูเลย เออ หูยตื่นเต้นอ่ะ เออ โอ้โห นอนนับแกะอยู่บนเตียงนอน เออกำลังวาไปสักที่หนึ่ง พี่จูกับน้องแท็บนี่หล่อเนาะ อ่า สุดๆเลย เพลงนี้ดูซนๆเนาะดูแบบซนๆแสบๆเนาะดูแบบสดใสเนาะ มังคุดมังคุดไทยนะจะแบบว่าใครดิบใครดีนะช่วงนี้นุ่ม ATLAS แบบขนาดนี้ละ เรือมีเรือ เรืออยู่นั่นปะ เรืออยู่ไอ ตลาดน้ำปะ ชอบการ จัดแสงของเขาเนาะ ดูแบบอลังดีอ่ะ อ่าพี่เจษหล่อเวอร์ อ่า เจ๋งอ่ะ อันนี้เขาน่าจะถ่ายในสตูแบบใหญ่ๆเนาะแล้วก็เซตฉากขึ้นมาแบบมังคงมังคุดแล้วก็ฉากแบบด้านหลังครอบๆไว้แล้วก็ยิงไฟใส่ด้านหลังแบบฉาก background ขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชอบ costume เอ็ม วี นี้สุด สีสันเยอะ มังคุดก็คือเป็นเปรียบเทียบกับเป็นโลกนี้เลย โอ้โห กี่ชุดแล้วอะอันนี้ชุดหนึ่ง เดี๋ยวเรามานับตอนตอนที่แบบจบ เอ็ม วี นี้เนาะ ประมาณสามไหม ท่าเนี้ยจะเป็นท่าเต้นใน TikTok นะพวกหล่อน <laughs> พวกหล่อนพวกหล่อนคอยดูนะ จะมี challenge เข้ามาใน TikTok อ่า จูบมังคุดละหนึ่งอุ้ยพี่ภูมิหล่อมาก พี่เจษหล่อ พี่จูมาละอุ้ยน้องมิออน แกะ กิน <laughs> แล้วอย่า แล้วพี่ภูมิกับน้องมีออนอ่ะ คือกินเต็มปากเต็มคำเวอร์โอ้ยทุกคนจบไปแล้ว คือแบบบอกเลยว่า เอ็ม วี ซิงเกิลเนี้ย เป็นการกลับมา ที่ห่างหายสามเดือนที่แบบคุ้มค่า เราเรามองว่า คือทุกอย่างโดยรวมภาพรวมมันออกมาดีมากๆ อันนี้ต้องขอชื่นชมแบบศิลปิน แล้วก็ทางทีมงานทางค่ายเขาเนาะ XOXOentertainment เนาะ คือเรามาดูในส่วนของเสื้อผ้า ถ้าพูดถึงเสื้อผ้าเราดูคร่าวๆ เราเห็นประมาณสักสามชุด เออ ทุกชุดดูสดใส ดูแบบสีสันจัดจ้าน ดูแบบว่า บ่งบอกถึงความเป็น ตัวและความเป็นแบบ character ของหนุ่มๆ ของหนุ่มๆ ATLAS อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ชายมาก เป็นอะไรที่แบบ หน้าผมชุดมันส่งศิลปินสุดๆเลย อันนี้ต้องแบบ ชื่นชม ชื่นชม ฉันชอบชุดใน เอ็ม วี นี้มาก แล้วอย่างหนึ่งคือดนตรี จากที่เขาแบบว่าสามเดือนที่แล้วใช่ไหม เขามาก่อน มันเป็นแบบเพลงแบบช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วรอบนี้กลับมาแบบ เป็นเพลงที่แบบทำให้คนโยกตามได้แบบฉ่ำๆไปเลยฉันบอกเลย เออ โดยรวมดนตรีเพลงนี้เรารู้สึกเราชื่นชอบมาก แล้วรายการเต้นก็คือไม่แผ่วเลยนะครับ ชื่นชมศิลปินที่แบบตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจแบบ ทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้เนาะ เออเนาะ เออ เราเราจะมาให้คะแนนดีกว่าสำหรับ เอ็ม วี นี้ เรารู้สึกว่า เอ็ม วี นี้เรา joy เราสนุก เราเห็นความแบบมีสีสัน เราเห็นแบบความแบบซนๆของแบบ หนุ่มๆ ATLAS อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราให้สิบ ไม่หักเลยแม้แต่นิดเดียวนะ เรื่องของมุมกล้องเรื่องของการเทคนิคการถ่ายทำเรื่องของ production ต่างๆ เราต้องเราต้องยอมค่ายนี้นะ เพราะว่าเขาเขาไปเขาไปสุดทุกทุก เอ็ม วี เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบศิลปิน อย่าง โฟร์อีฟ อะไรเงี้ยเออ ATLAS เขาก็ออกมาหลายๆ เอ็ม วี อะไรเงี้ยหลายๆซิงเกิลอะไรเงี้ยก็คือไม่เคยแผ่วเลยนะในเรื่องของ production เออเรื่องของชุดเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องของแบบองค์ประกอบโดยรวมที่มันทำให้เราได้เห็นภาพรวมใน เอ็ม วี เนี่ย ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆเราก็เลยต้องให้สิบเขาสำหรับ เอ็ม วี นี้นะทุกคนสำหรับทุกคนใครที่คิดเห็นอย่างไรแล้วก็แบบ คือดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างแล้วปักเมนใคร คอมเมนต์มาเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาแชร์กันได้แต่ส่วนตัวก็คือปักเมนน้องแท็แล้วตั้งแต่แบบ วันแรกที่เดบิวต์เออเลยเลยงั้นเลย <laughs> นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับในคอมเมนต์นะครับว่าทุกคนชอบใครแล้วก็คิดเห็นอย่างไรและให้ เอ็ม วี นี้กี่คะแนนนะครับมาเมาส์มอยกันในช่องนี้ได้นะครับผมและอย่าลืมฟัง เอ็ม วี ตัวเต็มได้ที่ ช่อง YouTube นะครับ ATLAS นะครับตอนนี้ เอ็ม วี เขาก็ได้ปล่อยอย่างเป็นทางการไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมไปชื่นชมผลงานของหนุ่มๆนะครับ ให้มันแบบชื่นฉ่ำหัวจังหัวใจอะไรใดๆเอ่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับว่าเราจะมา reaction อะไรนะครับบ๊ายบาย